โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมสามก๊กเกมใหม่นะ ก็เปิดได้ไม่นานหรอก เปิดประมาณเดือน2เดือนของทางเซิร์ฟเวียดนามเขานะ เป็นแนวแบบธีมแบบ เหมือนกับเป็นแบบ โลกวิญญาณด้วยนะ บางตัวก็จะเป็นแบบโอ้โหแบบเท่ๆเลยอะ มาถึงเขาจะให้เราเลือก4ตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครหลักของเราก็จะมี ตัวของมังกรนะครับเป็นสีเขียว มังกรเขียว ฟีนิกซ์เพลิงนะครับ แล้วก็ เต่าฟ้า แล้วก็พยัคฆ์ขาว ก็จะเป็นประมาณนี้ผมเลือกตัวของเต่าฟ้ามา ตัวเกมเป็นแนว Turn-based นะครับ ก็ผสมผสานกับ รูปแบบอื่นด้วย นี่ครับ โจโฉ เป็นเซิร์ฟเวียดนามนะ ก็ บางตัวก็จำชื่อไม่ได้หรอก อ่านไม่ออก ก็เล่นๆไปก่อน เดี๋ยวลองดูก่อนว่า มันจะสนุกหรือเปล่า พยายามจะหาเกมมาใหม่ๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเกมใหม่ พยายามดูหลายๆสโตร์อะนะครับ เผื่อว่ามันมีอะไรแบบสนุกๆ เนื้อเรื่องนี่แบบน่าดูมากนะ โอเค เราได้โจโฉมา มันก็จะมีลูกไฟ ตัวนี้จะใช้ skill ของตัวละครนะ แล้วก็ลูกไฟนี้ใช้ skill ของเราเอง เป็นตัวละครเราที่อยู่ข้างหลัง เต่าฟ้า มันก็มีเต่าเนาะ มีมังกร มีหงส์ พญาหงส์เพลิง แล้วก็จะเป็นตัวของ พยัคฆ์ขาว แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นตัวไหนนะ ไม่รู้ว่าถ้าเราเลือกแล้วตัวหลักมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ แบบเราเลือกตัวนี้ พยัคฆ์ขาวมันอาจจะเป็นลิปโป้ก็ได้นะ แต่ผมเลือกมาเป็น วุยก๊กเนาะ ก็จะได้เป็นโจโฉนะครับ มันก็จะมี quest ให้เราเดินด้วยนะ ปึ๊บ เราสามารถเดินตาม map ได้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบเฮ้ยแปลกใหม่ดีนะ เนี่ย สามารถเดินตาม map ได้ ผมขอปรับปุ่มเล็กน้อยก่อน โอเค ก็จะเดินตามนี้เนาะ แล้วก็ มันก็จะมีบอกนะว่าเราผ่านด่านปุ๊บ มันก็จะได้ตัวละครมาเพิ่ม แล้วก็จะได้ใบสุ่มมาด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ผ่าน สุ่มกาชาอยู่ตรงนี้นะ นี่ ดูดิ เวลาแบบตัวพิเศษหรือว่าตัวหายากเนี่ย มันก็จะเป็นตัวแบบ เหมือนก็เป็น พูดผีอ่ะ อันนี้คือเราจะต้องผ่านด่านก่อน ยังกดดูไม่ได้นะ ตัวละครของเรา นี่คือตัวหลัก มี พาหนะ เป็นสัตว์ขี่ คือมันดูไม่ได้นะว่ามันมีตัวไหนบ้างเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัพเวลสักหน่อย เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไง เราก็ต้องเดินตาม quest นะ นี่ quest ให้เราทำตรงนี้เราก็ทำไปก่อน มา แปลกใหม่ดีนะเป็นเซิร์ฟเวียดนามนะครับ อันนี้คือใครเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามอ่านชื่อให้ดูนะ <laughs> อูแคท ไม่ใช่มันชื่ออะไรวะ ไม่รู้ว่า เหาดา <laughs> หัวดา หัวโตเหรอ เออนี่น่าจะหัวโต เออ อันนี้น่าจะเป็นเตียวก๊กหรือว่าอะไรสักอย่าง อันนี้หัวโต ใช่ใช่หัวโต <laughs> เออ ตัวทีก็เป็นตัว ก็คล้ายๆกับตัวเจเหรอ แปลกดีเนาะ เออ นานๆจะได้เล่นภาษาเวียดนาม นี่ครับ ดิโป้ ดิโป้โหดมากนะภาคเนี้ย อันนี้ลูกกระจอกครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ นี่ครับ ทักษะภาษานะ ดีแรงเหมือนกันนะ เออ มันเป็นตัวสีม่วงเนาะ ไม่ต้องอ่านหรอก โจโฉเป็นการตีแบบแถวแนวตั้งนะ อันนี้เต่าเราตี ไม่โดนตัวนี้เหรอ เต่า ส่วนมากอะไอตัวโจ๊กก๊กอะ มันจะเป็นตัวที่แบบตีต่อเนื่องได้อะ เท่าที่ผมดูนะ ไม่ว่าจะเป็นกวนอูร่างปีศาจร่างผี อันนี้คือตัวอะไรนะ อันนี้คือลิโป้ ลูโบ อันนี้ น่าจะเป็นตัวต่างโต๊ะเนาะ ถ้าดูจากรูปนะ <laughs> ดังโต๊ะ ตัง เออ อันนี้คืออะไรอะ ไม่รู้อะ อ่านชื่อผิดอ่านชื่อถูก <laughs> เออ ผมชอบโจโฉมากอะ เท่ดิ ยังไม่ได้สุ่มกาชาแล้วเนี่ย อ่ะมาเจอกับลิปโป้ ลิปโป้นี่ถึงบทที่เท่าไหร่เนี่ย เอ้าข้ามมาเฉยเลย 2-1ใช่ไหม 2-1เราได้อีกตัวหนึ่งถ้าเราผ่านด่านได้อะเดี๋ยวลองเล่นดู เมื่อกี้เรา ทำไมถึงผ่านลิปโป้มาได้ ยังไม่ได้ตีเลย ปิดแอนิเมชัน อ๋อเหยียบแค่3ตัวนะ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เฮ้ยรู้สึกว่าโอเคนะ มันติดแค่ภาษาเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปสุ่มกาชาดูว่ามันจะดีหรือเปล่า มันจะเกลือหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไม่มีใบสุ่มอะสิ ได้ตัวนี้มาครับ น่าจะเป็นตัวของ กุยแกเหรอ น่าจะเป็นกุยแก กุยแกหรือเปล่าวะ อ่านชื่ออ่านไม่ออกหรอกแต่อยากจะอ่าน อ่ะ น่าจะเป็นตัวของกุยแกแหละ อ๋อน่าจะเป็นสุมาอี้นะ ถ้ามันลิงก์กับโจโฉนี่น่าจะเป็นสุมาอี้นะ แต่มันเขียนว่า มันเป็นตัวจีอะเนาะ โจโฉมันลิงก์กับใครได้บ้างเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สักตัวหนึ่งแหละ อัพดาวได้ด้วยเลย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ผมก็เพิ่งมาเล่นนะ เดี๋ยวเราเล่นไปให้ถึงบทที่3แล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากัน อีกกี่อ๋อด่านมันไม่เยอะนะทุกคนไป ก็ เดี๋ยวเราจะได้สุ่มกาชากันแหละ ด่านไม่เยอะ นิดเดียว มีออโต้มีคูณ3อันนี้ก็ สคริปต์เหรอน่าจะเป็นสคริปต์แหละ ผ่าน 2-6 สคริปต์ได้โอ้โห ดานเลย ผมว่าได้เป็นกุยแกแหละ ไม่ใช่ก็ตัวอี้อะมี2ตัวที่แบบ ที่รูปร่างคล้ายๆอย่างเงี้ยที่ผมรู้จักอะ โหทักษะประสาน เฮ้ยยังโกง ไม่รู้นะว่าเราเลือกก๊กอื่นนะมันจะเป็นตัวประสานก๊กอื่นหรือเปล่า ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวต้องได้สุ่มกาชา อันนี้ไม่เติม แฮหัวตุ้น นี่คือ มีแฮหัวตุ้นกับ ตัวอะไรอีก แฮหัวตุ้นกับ ไอตัวโล่นี่มันคือใคร เต๋า มันน่าจะเป็น ตัวของ โจหยินเหรอ เออ โจหยินนะ น่าจะเป็นโจหยิน โอ้โห ทักษะภาษาอย่างโกงเลยอะ ภาษากันแบบโกงมากอะ ไม่ใช่ของเราเองนี่หว่า นี่มีโล่ติดมาด้วย ใครเก่งภาษาเวียดนามก็ลองมาเล่นได้นะ ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นแบบโอเคนะ เอาเรื่องจัดเลยอะ แรงจริงอะทักษะภาษา เดี๋ยวอัพตัวสักหน่อยเดี๋ยวไปเล่นก่อน เดี๋ยวยังไม่ได้สุ่มกาชา <laughs> อันนี้เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นแบบ มันไม่เป็นกุยแก่ผมว่า มีเตียนอุย อันนี้เตียนอุยเนาะ อันนี้คือ อันนี้มันคืออะไรนะไอ้ตัวเนี้ย ที่ผมบอกว่ามันคือโจหยินอะตอนแรกอะตอนที่ผมเล่นเกมนั่นอะ มันคือตัวของ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> เออ เงินเนี้ยเตียนอุย ไป อันนี้อ๋อนี่มันเป็นการคุยเนาะโอเค เราน่าจะไปบทที่สาม บทที่สามได้ใบสุ่มมันเนี่ย โอ้ต้องจบบทที่สามเหรอ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> อยากจะสุ่มกาชาไง โอ้สกิปได้แล้วสวย สบาย มันให้เราเปิดอะไรเนี่ย นึกว่ามันจะ skip ให้เลยนะ อ๋อ บางด่านก็ skip ไม่ได้นะ บางด่านที่มันจะเป็นเหมือนกับบางด่านที่มันเป็นด่านบอสอะเนาะ อันนี้คือตัวของ อันนี้คือเตียวหุย พอบางตัวก็พอจำรูปได้อยู่ แต่บางตัวจำรูปได้แต่จำชื่อไม่ได้ ไม่โดนตัวนี้เหรอ มันโดนแค่แถวตรงนี้เองนะ นึกว่ามันจะโดนทั้งแมป โอ้เอาเรื่องอะ อยากจะลองเล่นตัวอื่นอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะแบบ แจกเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้ามันแจกเหมือนเดิมก็ขี้เกียจเล่นละ <laughs> ผมเลือกวุยก๊กมาไง อันนี้คืออัพตัวละคร ใส่อุปกรณ์เหรอ ผมมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็น skill heal นานเหมือนกันนะกว่าจะได้สุ่มกาชา เต่าเหยียบเป็นแถวอย่างนี้นะ ตัว L อันนี้คืออะไรม้าเฉียวนะครับ แล้วก็ อันนี้มันชื่อ ฮวงตง น่าจะใช่เนาะ อันนี้คือใคร ฮวง อะไรสักอย่าง <laughs> น่าจะเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ ตัวเรานานๆทีจะได้แบบ เฮ้ย เป็นกระต่าย เป็นการฮิว ทักษะประสานวิญญาณยุทธ โอเค ล่วง สคริปต์ได้ไหม ไป จะจบด่านแล้วทุกคน มาครับ เจอกับจูล่ง น่าจะเป็น ด่านสุดท้ายแล้วแหละ ได้ไปสุ่มกาชาพี่ อันนี้คือตัวอะไรบางทองเหรอ บางทองนี่ไม่ค่อยได้เห็นนะ ในสามก๊กอ่ะ ไม่ค่อยเจอเลย ในการลิงก์กับตัวนี้ด้วย อันนี้คืออะไร บังทูเหรอ <laughs> ตัวเนี้ย บังทอง ทูทู ทูทู เป็นตัวเป่าคุย โห เราก็โดนหนักเหมือนกันนะ ทักษะประสานผมชอบมากกับทักษะประสานอะ เหยียบไป เฮ้ยเดี๋ยวได้ฮิวต่อเนื่องเลย เหมือนกับโจโฉมันจะฟื้นฟูค่าความโกรธให้เราอะ ติดคูลดาวน์อย่างนานเลยอะ ไปได้สุ่มกาชาสักที โอ้โหเล่นมาตั้งนานเพิ่งได้สุ่มกาชา โอ้มาครับผมได้ดูตัวละครแล้วครับโอเค ถือว่าคุ้มค่า กับการรอคอย โอเคโอเคค่อยมาสุ่ม thank you เฮ้ย อะไรอะ ไอ้ป้ายนี้มันคือมันเลือกได้ใช่ไหมเดี๋ยวขอลงตรงสุ่มตัวนี้ก่อน ใครวะเนี่ย <laughs> เออ ตรงเซียนเห่าใครก็ไม่รู้ ทุน ทุนเขียน ใครตัวนี้ไม่รู้จัก โอ้โห อันนี้คือใต้เกี้ยวอันนี้พอรู้จักอยู่ตัวล่ม เออเดี๋ยวต้องเลือกตัวนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันดีกว่านะครับผมว่า มีตัวอะไรกันบ้างนะครับแต่ละก๊กเลยอ่ะ เอาเป็นวุยก๊กก่อนละกันนะครับวุยก๊กโอ้โห ตัวนี้จะเป็นตัวของใครไม่รู้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเป็นตัวอะไร จางเหลียวเหรอ น่าจะเป็นเตียวเลี้ยวตัวนี้เป็นเตียวเลี้ยวเออ เตียวเลี้ยวอันนี้น่าจะเป็นตัวของ สุมาอี้เออนี่จะเป็นสุมาอี้ครับผม แสดงว่าเราได้กุยแกมาเนาะ มีตัวของสุมาอี้ ผมจะดูแบบที่มันเป็นรูปแบบ เท่ๆไงเนี่ย อยากจะเอารูปไปทำปกอะ ก็ไม่เป็นไร มีตัวที่มันเป็นตัวระดับสีแดงก็คือตัวของเตียวเลี้ยวกับสุมาอี้นะครับ อันนี้คือใครเนี่ย ผมจำตัวนี้ไม่ได้ผมชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ช่างมันแล้วกัน อันนี้คือเตียนอุยนะครับอันนี้คือ โจหยินนะ อันนี้คือตัวของแฮหัวตุ้นนะครับผมตัวนี้คือกุยแก นี่ผมมีตัวของโจโฉ อ่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตรงแคปทองแคปคือใครไม่รู้ <laughs> อันนี้คือ อะไรหัวหัวนี่แหละ อยู่หัวสักอย่างหนึ่งเนาะ อ่ะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวจกก๊กนะครับ ก็จะเป็นตัวของ ตัว ขงเบ้งนะครับ แล้วก็จะเป็นกวนอูนะ มี2ตัวที่เป็นตัวแดงเนาะ ตูตู้คือใครไม่รู้นะ <laughs> อันนี้คือบางทอง นี่เล่าปี อันนี้คือจูโลกนะครับ อันนี้คือฮวงตงอะไรสักอย่างเนี่ย ม้าเฉียวนะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของ อันนี้น่าจะเป็นน้องกันพี่น้องกันตัวเนี้ย แล้วก็จะเป็นตัวของเตียวหุยนะครับ ง่อก๊กนะครับผม อันนี้คือจะเป็นตัวของ น่าจะเป็นตัวของ ชูดู ผมว่าน่าจะเป็นจิวยี่อะตัวเนี้ย ชูดู <laughs> ไอตัวนี้คือตัว ไม่รู้คือตัวอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้คือตัวลุงแก่ๆ ส่วนมากผมไม่ค่อยรู้อะง่อก๊กอะ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้คือไต้เกี้ยว นี่คือเตี่ยวเกี้ยวนะ นี่ ไต้เกี้ยวกับเสี่ยวเกี้ยว เดี๋ยวเรามาดูก๊กอิสระนะครับผม ก็ จะเป็นในส่วนของเตียวเซียนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ริโบ ก็ตัวนี้ ไม่รู้เตียวครับหรือเปล่า มัวโตนะครับ อันนี้คือตัวอะไรอะ เวียนอะไรสักอย่าง อันนี้คือต่างโต๊ะเนาะ ตามนี้นะครับ อันนี้คือ ลู่หลิง อันนี้คือลูกสาวลิโป้แหละ ลู่หลิงฉี ไปจำตัวอย่างนั้นนะได้เนาะ ลูกสาวลิโป้ โอเค มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันก่อนเนาะ ว่าจะได้ตัวอะไรนะ มีอยู่ทั้งหมด10ใบนะครับ ไป โอ้ โห ได้ทองมาตัวหนึ่งครับ <laughs> ตัวเด็กน้อย เด็กโอ้โห ตีหมีด้วย ไอ้นี่มันเป็นตัวใหม่ที่ ตัว ดงแบ็ก ดงแบด ดงแบด ตรงดงแบด อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะ ก็ลอง ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมมาทำคลิปเฉยๆนะ เกมใหม่ ก็ถือว่าเปิดโลกแล้วกันเนาะ ว่าเอ้ย มันมีเกมแบบนี้อยู่นะ เป็นของเวียดนามเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังดูมาถึงตอนนี้อยู่เนาะ <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ